ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมครับ 2563 ตอนนี้อยู่ที่นครนายกครับผม อยู่ที่ที่พัก ชื่อว่า Field Town apartment ครับผม คืนละ 750 บาทครับ จองใน Booking มาครับผม เนี่ยบรรยากาศภายในที่พักครับ เช้าวันจันทร์ครับผม อากาศก็ดูครึ้มๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะมีฝนนะฮะ เมื่อวานผ่านมา ทางอยุธยาขี่เข้ามาทางนครนายกมีฝนตกที่บริเวณบ้านนาครับผมอำเภอบ้านนานครนายก แต่พอเข้ามาในเมืองก็มีตกปล่อยๆเย็นๆก็มีปล่อยๆผม แต่ก็ไม่ได้แรงมากครับ พอดีก็ที่พักนี้ก็อยู่ห่างจากในเขตตัวเมืองก็ประมาณ ไม่ถึงโลครับ หาของกินง่ายครับผม Field town apartment บรรยากาศภายในห้องก็เนี้ย เป็นกึ่งรูปแบบหอพักครับ เป็นเตียงใหญ่ครับผม มี ราว มีไม้แขวน มีทีวี มีที่วางอะไรต่างๆมีตู้เย็นขนาด ใหญ่พอสมควรครับ นี่อันนี้ประตูทางเข้าออกครับ Wi-Fi แรงนะที่นี่เป็นที่พักใหม่ครับ มีตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่เลยครับ ใส่อะไรได้เยอะเลยครับ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำเขาจัดระเบียบดีครับผม นี่ฮะ เปิดมาก็เป็นที่ห้องอาบน้ำครับ น้ำร้อนที่นี่ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้ครับผม บางที่นี่ปรับร้อนแล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แล้วก็ที่นี่มีบริเวณเป็น ไว้สำหรับราวตากผ้าด้วยครับ มีระเบียงด้วยครับ นี่ครับ ไปทางนู้นก็จะไปพวกวัดพรามณีหลวงพ่อปากแดงไปเขื่อนนะเนี่ยตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ มีซิงค์ด้วยนะที่นี่ฮะ ซิงค์ล้างมือล้างจานได้ครับ เพราะว่าเป็นกึ่งรูปแบบหอพักครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันสำหรับรีวิวที่พัก Field town apartment อยู่ใกล้ๆกับบขสนะ คือบขสนครนายกก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนครับแล้วก็ หน้าบขสจะมีเซเว่นอยู่1เซเว่น แล้วก็เดินข้ามถนนมาประมาณสัก ประมาณ3ไม่เกิน300 เมตรนะครับผม แต่ต้องเดินข้ามถนนนะก็จะเจอที่พักฮะเข้ามาในซอยประมาณสัก300 เมตรก็จะถึงแล้วฮะสำหรับ Field town apartment หาง่ายๆครับไม่ยากครับ นำภาพบรรยากาศมาฝากแล้วกันสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนครนายกหาที่พักไม่ได้ครับผม แนะนำมา Field town apartment ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อยู่ใกล้ๆกับบขสครับ ไปเถอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนที่นี่มีอาหารเช้าด้วยนะฮะอาหารเช้าก็มีกาแฟ มีขนมปัง แล้วก็มีพวกโอวัลติน แล้วก็อาจจะมีโจ๊กข้าวต้มอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราจะออกลงไปทานละทานตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงประมาณสัก 10โมง11โมงครับ 750 บาทนะผม Field town apartment รีวิวที่พักครับนครนายก ไปได้เหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ